มีครอบครัวไม่มีอะไร แต่ไอ้ที่ ลูกหลานถ้าไปอยู่ด้วยอย่างเช่น หลานชายมีลูกก็ให้ไปอยู่บ้านมันไม่ให้มาอยู่ด้วยเราก็จะอยู่ตามลำพัง วันหนึ่งก็ เกิดสัจธรรมขึ้นก็คือว่า เราทำบุญเป็นหมื่นนะ เป็นหมื่นตอนสมัยนั้นทองบาทละ 8,000 นะไม่ใช่บาทละ 40,000 แบบนี้ แต่ทำบุญครั้งละเป็นหมื่นแต่ว่า มามองดูผัดปลาดุกผัดเผ็ดเนี่ยซึ่งเราชอบปลาดุกทอดกรอบผัดเผ็ด4 วันนะวันละชิ้นนะครับ เอามาเข้าเวฟอยู่นั่นนะเรากินชิ้นเดียวครับแล้วเราก็โอ้นี่เรานี่ก็ แล้วก็ยกย่องตัวเองปนสมเพชตัวเองนี่ ที่ขณะเรากินแค่นี้นะ ก็อยู่ได้แล้วมันก็เห็นสัจธรรมว่าจริงๆทุกคนจะเป็นงั้นลองอยู่ตามลำพังดูก็ได้ ท่านก็จะเห็นเลยว่าแต่เราไม่ได้สังเกตว่าจริงๆเราไม่ได้กินเยอะ ของบางทีเหลือนี่เราก็ไม่ทิ้งแล้วเอาไว้กินพรุ่งนี้ต่อปลาเค็มเนี่ยกินเป็นเดือนแล้วกินมันอยู่นั่นแหละข้าวต้มแล้วปลาเค็มเนี่ย แต่เราไปใช้อย่างอื่นซึ่งเกินความจำเป็นเห็นไหมว่าทางธรรมเนี่ยมันมาสามารถ control ทางโลกได้ถ้าเรารู้จักใช้หลักธรรมของพระพุทธศาสนา นั่นเรื่องเป็นอย่างนี้ นี่ก็คือสามคนแห่ หนึ่งก็คือมีสภาพไม่เที่ยงสองก็คือทนอยู่ไม่ได้เรียกว่าเป็นทุกข์สามก็คือบังคับบัญชาไม่ได้ และตัวการที่จะทำให้เราเองนั้นพ้นไปจากสังสารวัฏได้ก็คือจะต้อง ไม่โดน friction loss หรือไม่โดนแรงเสียดทาน ซึ่งแรงเสียดทานนั้นก็ได้แก่ กิเลส นะเพราะกิเลสมันเป็นตัวให้ เกิดกรรมกรรมก็ทำให้เกิดผลของกรรม ภาษาพระเขาเรียกตรงนี้ว่ากิเลสกรรมวิบาก คำว่าวิบากเนี่ยเรามาใช้กันแบบ เราก็ต้องยอมรับนะเมื่อเป็นภาษาไทยมันยังไม่ได้มีความหมายแบบเดียวกับภาษาบาลี ซึ่งภาษาไทยเนี่ยก็ถือคำว่าวิบากคือความ ลำบากชิบหายเลยอย่างเช่นทางวิบาก นะชีวิตวิบากแต่ที่จริงคำว่าวิบากในภาษาบาลีเนี่ยมาแปลเป็นภาษาไทยแปลว่าผล เรียกว่าวิบาก จะผลดีผลไม่ดีก็เรียกวิบากเรียกว่าผล แต่ถ้าเป็นผลไม่ดีก็เรียกวิบากบาปคือผลบาป ถ้าผลดีก็เรียกว่าวิบากบุญ แต่ไม่รู้ล่ะถ้าเรามาใช้กันนั้นก็ใช้ไปแล้วนะก็ว่าไม่ว่ากัน แต่เราจะไปแปลเป็นภาษากลับไปเป็นภาษาบาลีไม่ได้คำศัพท์ที่ เรามาใช้แล้วเนี่ยเราจะกลับเป็นภาษาบาลีไม่ได้มันไม่ตรงเช่นเราไปเจอคำพระที่คำว่าวิบากเราก็จะมาเปรียบกับไอ้คำไทยที่แบบคำว่าวิบากไม่ได้ หลายคำที่มาใช้แล้วมันไม่ตรงกับภาษาบาลีแต่ก็ไม่ใช่ผิดเพราะเราบัญญัติไปแล้วว่าอันนี้เป็นภาษาของเราเป็นศัพท์ของเรา นะไม่ต้องไปถกเถียงกันนักวิชาการไม่ต้องถกเถียงกันนักบาลี เราก็บอกเลยเมื่อท่านบอกว่าอย่างนี้นี่ผมบัญญัติผมยอมรับในฐานะเป็นภาษาไทยนะครับ ผมไม่ได้ยอมรับผมไม่คิดว่าผมแปลผิดหรือถูก แต่ผมถือว่านี่เป็นภาษาไทย ส่วนภาษาบาลีจะแปลตามที่หลวงตาพูดนั่นก็เป็นเรื่องของบาลี ซึ่ง กิเลส คือโลภโกรธหลงซึ่งแปลว่าโง่นั่นแหละ นะคือโง่หลงก็คือโง่ ถ้าไม่โง่ก็ไม่หลง เข้าป่าถ้าเรารู้ทาง แล้วเรารู้จักวางเคล็ดลับ แล้วเราก็ออกจากป่าได้ แต่ว่ามันก็ไม่หลงป่าก็คือโง่นั่นแหละ เข้าไปแล้วไม่รู้จักมีเคล็ดลับอย่างเช่นอาจจะต้องหมายอะไรต่างๆไว้อันนั้นคุณฉลาด นั้นซึ่งเราก็จะเห็นว่าคนโบราณก็จะ มีคำสอนแบบนี้แต่ที่จริงเขาผูกให้เรารู้ว่ามันสอนให้เราฉลาด เช่นเขาผูกเรื่องที่ชายหนุ่มคนหนึ่งเนี่ยอยู่ๆแล้วก็ออกจากบ้าน จะไปธุระแล้วก็เดินผ่านทะลุป่าไปอีกด้านหนึ่งซึ่งป่าก็ไม่ใช่เยอะแยะอะไรก็แค่มองเห็นแล้วหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งก็มองเห็นนะมันป่า แต่ไปแล้วปรากฏว่าเข้าไปในแดนลับแล อันนี้เขาผูกแต่ที่จริงอ่ะมันไม่รู้มีจริงหรือไม่มีจริงนะเข้าไปในแดนลับแลแล้วก็ไปชีวิตอยู่ในแดนลับแล3 ปีจนในสุดก็ไปมีลูกกับสาวลับแล แต่ว่าที่ลับแลนั้นเขาก็จะบอกว่าเป็นแดนที่ต้องรักษาศีลห้า เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยเรื่องที่เราคิดว่ามันเรื่องเล็กน้อยแต่ก็ถือว่าผิดศีลสำหรับคนที่อยู่ในเมืองลับแล ก็วันหนึ่งเนี่ยก็เมียไปออกไปนอกบ้านแล้วเสร็จแล้วทิ้งให้ผัวก็คือชายหนุ่มคนนี้ เลี้ยงลูกแล้วลูกมันร้อง ไม่รู้จะปลอบไงก็บอกว่า เงียบเงียบเงียบเดี๋ยวก็แม่ก็มาแล้วแต่ปรากฏแม่ไปต้อง 2-3 วันคือ รู้กันอยู่แล้วแม่ไป 2-3 วันแต่ลูกมันร้อง ก็เลยไปหลอกลูกว่าเดี๋ยวแม่ก็มา อย่างเราก็ถือว่ามันไม่เห็นเสียหายอะไร นั้นแต่ว่าในเมืองลับแลเนี่ย มันถือว่าเสียหาย แต่นั้นก็เลยพอเมียกลับมาปุ๊บก็มีเซนส์ที่คนลับแลเขาจะรู้อันนี้เป็นตำนานนะเพื่อผูกให้เห็นว่าเขา สอนให้เรารู้อะไร เป็นตำนาน เสร็จแล้วก็เลยบอกว่าพี่ต้องออกจาก ป่านี้ละแล้วก็ ยังไงก่อนที่จะออกเนี่ยเดี๋ยวน้องให้ขิงไป ให้ขิงกลับไปบ้านก็แล้วกันเผื่อไปปลูก นั่นแหละไอ้หนุ่มนั้นก็เอาขิงมาเต็มย่าม มาเรื่อยๆมันหนักก็เลยทิ้งไปบ้างแต่ก็คิดว่า เราจะต้องกลับมาเมืองลับแลเพราะว่ามันแน่นอนเรามีลูกมีเมียอยู่ที่นี่ก็เลยเอาขิงเนี่ยวางเป็นทางการวางเป็นทางนั้นก็คือ บอกให้รู้ว่าทางที่จะเดินกลับไปทางไหนนั่นก็เป็นการให้ความไม่หลงสอนให้เรารู้ว่าให้ความไม่หลง นั้นมันไม่ใช่แค่ ต่อไปเนี่ยโยมนะจะจำเรื่องนี้ได้ดีเราออกวิธีการที่ทำให้ไม่หลงและไม่โง่นั้นก็ต้องมีเทคนิคมีวิธีการ นั้นก็ให้ความไม่หลงพอให้ความไม่หลงปุ๊บก็เลยพอกลับมามาเล่าเรื่องราวต่างๆบอกแต่ฉันจะกลับไปได้นะเพราะฉันทิ้งขิงไว้เป็นระยะระยะ นั่น แล้วต่อไปเป็นยังไงสำหรับต่อไปเป็นไง พอ พาชาวบ้านไปเพื่อจะไปเมืองลับแลเนี่ย ไปเนี่ยฉันจะพาไป ก็ไปจุดที่เราทิ้งขิงไว้ใช่ไหม จำได้ไหมใครจำได้บ้างเคยฟังไหม ไม่เคยเลยเหรอที่เคยฟังไหมใครเคยฟังบ้างโอ้นี่เป็นครั้งแรกนะคุณเคยฟังไหมโอ้นี่ อ๋อนี่จริงๆเราก็รู้เรื่องนี้แต่เราตีโจทย์เป็นลักษณะที่เป็นปัญญาไม่ตีโจทย์แบบนั้น ปรากฏว่าอันนี้มันเกินแล้วนะแต่ที่จริงเนี่ยเขารู้ว่าวิธีการที่เราจะไปไหนไม่หลงเนี่ย นะแล้วอาตมาใช้บ่อยก็คือเวลาขับรถไปสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มี GPS หรอก นะเวลาไปส่งของที่อุดรส่งของที่หนองคายเนี่ยเราจะต้องมี mark มีหมุดหมายว่าเราจะต้องใช้ที่ไหนเป็นสังเกตเวลาขากลับ แล้วเป็นนิสัยมาตั้งไหนแต่ไรนะ นั่นน่ะตอนนี้ก็ ก็เดินไปก็บอกเนี่ยต้นไม้ต้นนี้เราเอาขิงทิ้งไว้พอไปถึงก็กลายเป็นทอง ไม่เป็นขิงอะเป็นทอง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 ไป แต่เขาบอกทิ้งไปซะเยอะละ <laughs> ทิ้งไปซะเยอะละเลยไม่ได้แค่ไม่กี่อันแหละก็คือตามวาสนาเขานะทำบุญบอกแค่ไหนก็ได้มาทองอย่างมากก็ได้สัก20 บาทหรือสักแท่งสองแท่งเนี่ย เพราะไปจากนั้นก็หาไม่เจอแล้วไอ้ที่เข้าไม่ได้ <laughs> เข้าไม่ได้เมืองลับแลเข้าไม่ได้ นะเพราะว่าถ้าเราเอาขิงวางไปตั้งแต่ออกจากประตูลับแลไปถึงบ้านเรามันก็ต้องเต็มย่ามนะ มันก็จะน่าจะกลับไปถูกแต่จริงๆไปไม่ได้ นั่นก็คือลักษณะของมันอันนั้นส่วนเกินเพื่อให้เขาผูกให้มันสนุกก็คือในที่สุดแล้วเมียก็ให้ทองกลับมาบ้านนั่นเนี่ยแต่ในเมืองลับแลเนี่ยเขาถือว่าเป็นขิงธรรมดาเอาไว้ปลูกแต่มาบ้านเราเพิ่งมากลายเป็นทอง สามารถที่ ทางไอ้นั่นก็ยังเพ้ออยู่นะในเรื่องก็ยังเพ้ออยู่ว่าจะพยายามไปเมืองลับแลนี่ให้ได้มันก็ไม่ใช่มันมีวิบากคือผล ที่เราทำมาเท่านั้นก็ได้เท่านั้น นะครับนั่นก็คือต้องวิธีจะไม่หลงก็คือตามที่เขาผูกเรื่องเมืองลับแลนั่นแหละ นั่นก็คือแต่ว่ามันก็ในที่สุดมันไม่ได้เพราะว่าขิงมันไม่ได้เป็นขิงไง มันเป็นทอง ดังนั้นมันก็เข้าไปจุดนั้นไม่ได้ แต่เราไม่ได้ มีทองอ่ะมันมีแค่ขิงขิงก็เป็นขิงเราก็ต้องวางหมุดหมายได้คนที่ไปหลงป่าเนี่ยฝรั่งหลงป่าเยอะเพราะว่าจริงๆแล้วมันเพลิน เวลาเข้าไปในป่าแล้วมันเพลินอันนี้เขาก็ไม่คิดว่าเขาจะหลง มันก็จะวนเวียนอยู่ในป่าอย่างนั้นนะ นั่น อาตมาเคยเป็นที่หลงป่านั้นเป็นเหมือนกันแต่ตอนนั้นจำได้ว่า8 ขวบ มันไม่ไกลหรอก แต่ว่าเราคน8 ขวบนะเขาให้ไปแบกไม้ในป่า มาที่จะสร้างสมัย อันนี้70 กว่าแล้วนะ แต่นั้น8 ขวบก็60 กว่าปีที่แล้วนะ <laughs> ต้องเข้าใจ60 กว่าปีที่แล้วเนี่ยแน่นอนละ มันก็จะต้องเป็น ไม่ต้องอื่นไกลเรามอเกษตรไม่ได้อยู่อย่างทุกวันนี้เรา มอเกษตรนั้นคือด้านหน้าจะเป็นนู่นฝั่งนู้นถนนพหลโยธิน แล้ว ก็จะมีต้นก้ามปูเยอะตลอดเส้นเลยแล้วก็มีคลอง ตอนนี้ เรามันเด็กๆก็คือ เป็นลาวอพยพ นู่นน่ะโดนแม่เขาฝากไปกับคนรู้จักซึ่งเขานับถือกันเป็นพี่เป็นน้อง ฝากเราไปด้วยแล้วก็ไป ถึงจังหวัดจันทบุรีแล้วก็เขาก็ไปบุกเบิกหักล้างถางพงแบบลาวอพยพนั่นแหละ แล้วก็ทุกคนต้องมีหน้าที่ไงผู้ใหญ่ก็แบกไม้ท่อนใหญ่เลยเราก็แบกไม้ท่อนเล็ก แล้วก็เขาก็จะไปตัดไม้ในป่าโอ้เมื่อก่อนไม่อดหรอกก็60 ปีที่แล้วมันไม่ลำบากขนาดมันไม่ถือว่าเป็นการ เราก็ อะไรนะทำลายป่าเยอะมาก แต่เราออกไม่ได้ครับแบกวนเวียนอยู่ในป่านั้น จนผู้ใหญ่ต้องมาตามนั่นแหละครั้งเดียว แต่หลังจากนั้นเราก็ไม่หลงแล้วแหละเพราะว่า เราอาจจะไม่มีโอกาสที่จะไปหลงแบบนั้นก็ได้แล้วก็เริ่มเข้าใจว่ามันต้องมีมาร์คมีหมุดหมาย ทุกอย่างเลยดังนั้นกิเลส นั้นจะเป็นตัวการทำให้เราเองนั้น ไม่เข้าใจหลัก ลักษณะสามประการคือไม่เข้าใจเรื่อง มีสภาพไม่เที่ยงไม่เข้าใจเรื่องทุกอย่างมีทุกข์สุขไม่เที่ยงเหมือนกันและไม่เข้าใจเรื่องการบังคับบัญชาไม่ได้เพราะมันมีสภาพไม่เที่ยง นั่นมันไม่มีทางจะให้เราเป็นเด็กอยู่งั้นก็ไม่ได้ หลายคนอาจจะบ่นว่าเนี่ย ถ้ารู้เราเป็นผู้ใหญ่แล้วมันต้องลำบากต้องทำมาหากินอะไร กู ยอมกลับเป็นเด็กหรือยอมอยู่เป็นเด็กตลอดมันก็ทำไม่ได้ ถึงแม้ว่าจะรู้หรือไม่รู้มันก็ต้องผ่านกระบวนการจากเด็กมาเป็นวัยรุ่นจากวัยรุ่นมาเป็นผู้ใหญ่จากผู้ใหญ่เป็นคนวัยกลางคนแล้วในที่สุดก็ จากไป เป็นสภาพธรรมดา สี่คนหามสามคนแห่คนหนึ่งนั่งแคร่ สองคนพาไป ของเขาหน้าที่ครูบาอาจารย์หรือปู่ย่าตายายบรรพชนของเราผูกไว้นี่ก็คือสี่คนหามสามคนแห่คนหนึ่งนั่งแคร่สองคนพาไป มีสี่อัน สี่คนหามสามคนแห่คนหนึ่งนั่งแคร่สองคนพาไป เราได้มาแล้วคือสี่คนหามสามคนแห่ คนหนึ่งนั่งแคร่ก็คือจิตของเรา จริงๆเนี่ยเรามีจิตที่เที่ยวไป พระพุทธศาสนาบอกว่าจิตดวงเดียวเที่ยวไป ในภพน้อยภพใหญ่เนี่ยมีจิตเท่านั้นเป็นตัวไป ไปโรงนรกก็ไปมีจิตเท่านั้นที่ไป แล้วถามว่าร่างกายเราไม่ไปหรอกร่างกายไม่ไปหรอกแต่ว่ามันไม่มีความหมายอะไรเพราะร่างกายมันเน่าเปื่อยไปหมดแล้ว แต่จิตใจมันยังจะมีสภาพ แม้ทุกวันนี้เนี่ยเราเองเนี่ย ถ้าจิตเรา นิ่งแล้วเนี่ยข้างนอกจะร้อนอย่างไรก็ตามเราก็ไม่รู้สึก มันก็ยังเย็น แล้วนั้นมันก็จะมีสภาพว่าบางคนทนได้บางคนทนไม่ได้ ในสภาพเดียวกันบางทีเราก็ถามอะไรแค่นี้ทำไมมึงทนไม่ได้ นะซึ่งจริงๆแล้วจิตเนี่ยมันจะมีสภาพไม่เหมือนกันแต่ละคน ถ้าจิตที่ฝึกดีแล้วเนี่ยจิตนั้นก็สามารถที่จะทน อะไรต่ออะไรได้ มากกว่าคนที่ไม่ได้ฝึกจิต นะเพราะฝึกจิตแล้วทำไงจิตมันยังพาเราไปอีกหมายถึงว่าเราตายแล้วจิตมัน ไม่ตายด้วย มันก็จะไปเกิดใหม่โดยไปเกาะ เนื้อหนังมังสาใหม่ ไปเกาะในเนื้อหนังมังสาอะไรไปเกาะในเนื้อหนังมังสาสัตว์นรก ได้ไปเกิดในเนื้อหนังมังสาเปรตอสุรกาย หรือหมูหมากาไก่สัตว์เดรัจฉานหรือว่ามาเกิด แล้วอาศัยเนื้อหนังมังสาของ มนุษย์ หรือไปอาศัยเนื้อหนังมังสาของเทวดา หรือของพรหมหรือไปอาศัยเนื้อหนังมังสาของพระนิพพาน ของพระอรหันต์ก็มีจิตอย่างเดียวแหละ สภาพทุกข์สุขหรือว่าการที่เราเองเนี่ยเข้าไปอยู่พระนิพพานก็คือจิตเท่านั้นเป็นผู้เข้าไป พอเข้าไปแล้วมันก็กลายเป็นว่าเป็นที่ที่สุขที่สุดอันนั้น หลวงตาบอกไม่ได้มันเป็นสภาพยังไงเพราะว่าหลวงตาเขายังไม่เคยไปพระนิพพาน นั้นก็ต้องใช้แบบตำราแหละ เขาว่าอย่างนั้นก็ว่ากันนะอย่าถามนะหลวงตาเคยไปแล้วไม่เคย แต่มันก็เป็นลายแทง เหมือนกับว่าเนี่ยเขามาพูดถึงเนี่ยเราก็พูดได้บางนะโอ้ถ้าจบด็อกเตอร์นะค่าแรงวันชั่วโมงละ800เชียวนะ อันนี้ขั้นต่ำนะ ถามว่าเราเคยเป็นด็อกเตอร์ไม่เคย แต่เขาพูดกัน เคยไปพระนิพพานหรือไม่เคยแต่เขาพูดกัน เหมือนกันในลักษณะนั้น นะครับ ดังนั้นจิตเนี่ยมันก็สภาพคือเรานั่งอยู่บนสี่คนหามนั่งอยู่บนไตรลักษณ์ แล้วเราก็ไปแล้วจะไป ที่บอกว่าจะไปอาศัยเนื้อหนังมังสาสัตว์นรก ไปอาศัยเนื้อหนังมังสาของเปรตของอสุรกายหรือสัตว์เดรัจฉานหมูหมากาไก่ นั้น หรือจะอาศัยเนื้อหนังมังสาของมนุษย์มันมีสองอันครับ เป็นตัว control อยู่ และสองอันตัว control อยู่นั้นก็คือเรานะครับเป็นตัวสร้างมันขึ้นมา ก็คือบุญบาป บุญบาปหรือความดีความชั่วที่เราทำนะครับมันจะเป็นตัวการทำให้จิตเราเนี่ย ไปเกาะกับเนื้อหนังมังสาแบบไหน ถ้าเราไปทำบาปเรามีกิเลสพอกจนหนาแล้วเราก็ต้องไปเกาะเนื้อหนังมังสาที่ต่ำกว่าเป็นมนุษย์ แต่ถ้าเกิดปรากฏว่าเราทั้งดีทั้งเลวปนๆกันอยู่ก็อาจจะได้เกิดเป็นคนถ้าดีมากกว่าเลวก็คน อีกเลเวลหนึ่ง ถ้าดีมากขึ้นไปอีกก็อีกเลเวลหนึ่ง แล้วถ้าดีจนถึงมากๆแล้วก็จะกลายเป็นคนที่สามารถที่จะเข้าถึงการปฏิบัติธรรมได้ง่าย ส่วนถ้าเกิดปรากฏว่าดีมากแล้วไปเป็นเทพหรืออะไรพวกนั้นก็ถือว่าโชคร้าย เพราะในเทวโลกในพรหมโลกนั้นมันไม่มีการปฏิบัติธรรมไม่มีการทำความดี มันเป็นที่เสวยบุญก็คือเป็นที่กินบุญเก่าของเรา นั่นครับ ดังนั้นเมื่อเราเกิดมาแล้วนะครับ ไอ้สองคนพาไปเนี่ยท่านต้องเลือกเองท่านต้องตัดสินใจเอง ว่าท่านจะเอาคนไหนพาไปในสองคนนี้ แต่ถ้าท่านตัดสินใจแล้วท่านแคนเซิลไม่ได้ครับ ถ้าจะยกเลิกไม่ได้อย่างเช่น เอาหน้าอยากจะกินกุ้งเป็นๆหน่อย แล้วท่านก็สั่งให้เอากุ้งเป็นๆมาทำต้มยำให้ท่านกิน ท่านมาคิดได้ภายหลังบอกไม่กินไม่เอาละ มันฟื้นขึ้นมาเป็นกุ้งเป็นๆไหม เมื่อมันไม่ฟื้นขึ้นมาแสดงว่า ผลของการกระทำนั้นสำเร็จแล้วสมบูรณ์แล้ว ดังนั้นท่านจะแคนเซิลไม่ได้ท่านจะยกเลิกไม่ได้ ดังนั้นต้องมีสติคอย control ครับว่า คุ้มไหมกับการที่เราจะหนึ่งอร่อยปากแต่เราจะต้องไปชดใช้ การที่เราต้องไปอาศัยเนื้อหนังมังสาของกุ้งเนี่ยไม่รู้จักกี่ชาติต่อกี่ชาติ นั่น เราไม่รู้ แต่ในหลักพุทธศาสนาท่านบอกว่าอย่างน้อย500การเกิดของเรา ต่อกุ้งหนึ่งตัว ที่เราอยากจะกินกุ้งเป็นๆแล้วเราคิดดูสิครับว่าถ้าเราต้อง500การเกิดเนี่ย หนึ่งตัวแล้วถ้าเกิดเรากินไปเรื่อยๆโดยที่ไม่รู้อะไรเลย อะไรเป็นตัวการ ความโง่เนี่ย ที่เราไม่รู้อะไรไม่ยอมรับอะไรเลยขอให้อร่อย เพียงมื้อเดียวครับ แล้วถามว่ากุ้งตายเยอะแยะไปที่เขาทำมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ไม่เกี่ยวละเพราะเขาไม่ได้ทำให้เรา เราก็โอเคไปที่ตลาดไปเห็นกุ้งหรือไปที่ไปเจอกุ้งที่เขาแช่ในตู้แช่ของแมคโครของ เฟสมาร์ทของ บิ๊กซีอะไรต่างๆอันนั้นเขาทำแล้วไม่เกี่ยวกับเราเราก็โอเคเราไปเราก็เอามาตัวหนึ่งมาต้มยำซึ่งอันนั้นเนี่ยเราไม่ถือว่ามันเป็นกิเลส แต่มันสำหรับเป็น อาหารของเรา แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราบอกมากินกุ้งตายแล้วเนี่ยมันไม่ได้รสมันไม่หวานมันเนี่ยนะเราพูดถึงกุ้งอย่างเดียวนะยังไม่รวมถึงปลายังไม่รวมถึงสารพัดอย่างที่เราอยากจะให้เขาทำเป็นๆเอาของเป็นๆมาเลยอย่างกรณีที่เป็นกุ้งเต้นเนี่ยโอ้โหกุ้งต้องเต็มจานเนี่ยเอามะนาวบีบมันเต้นติ๊ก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 หรือ ปลาไหลต้มเปรตเนี่ย นั้นก็ต้องเป็นปลาไหลเป็นๆแล้วก็เสร็จแล้วก็ต้องต้มให้เดือดเดือดเลยแล้วก็เอาปลาไหลเนี่ยใส่ลงไปแล้วครับมันก็เราก็ปิดฝาไว้ แต่จนในที่สุดมันตาย เราย้อนกลับมาว่าถ้าเราถูกทำอย่างนั้นบ้าง เราจะรู้สึกยังไง ร้องหา พยายามที่ร้องขอชีวิต ก็ไม่มีใคร เห็นใจเรา ซึ่งมีข่าวอยู่บ่อยๆที่ประเภทที่ว่าที่มันจะฆ่าเนี่ยเอาปืนจ่อหัวแล้วนะไอ้นั่นก็กราบขอชีวิต นั่นที่ข่าวมามันก็ไม่สนใจ มันก็จะฆ่า ข้าเนี่ยขอให้มึงเหงื่อตก นั่นก็คือคนที่ เขาเคยเราไปทำให้เขานั้นได้รับ ความทุกข์ทรมานเราก็เลยต้องไป เขาอาจจะทุกข์ทรมานในฐานะที่เป็นคนหรือเป็นสัตว์อย่างอื่นก็ได้ที่ เราก็เห็นนะเราดูเดี๋ยวนี้มันง่ายเร็ว เราจะเห็นว่านู่นน่ะ ในสังคมออนไลน์ก็จะมีประเภทที่ วัวมันกระโดดจากไอ้ที่เขากำลังพาไปที่ฆ่าใช่ไหมหรือบางทีมันก็ว่ายน้ำข้ามแม่น้ำมาอีกฝั่งหนึ่งเพื่อที่หนีความตาย นั้นแล้วเสร็จแล้วมันก็ไปคุกเข่าต่อหน้าคน ที่แถวคนละฝั่งคลองฝั่งแม่น้ำเนี่ยเพื่อที่จะช่วยมันมันพูดอะไรไม่ได้ครับแต่มันก็หนีความตายอย่างนั้น นั่นก็คือลักษณะที่เราดูแล้วสมเพช หรือเมื่อก่อนที่อาตมาจะมานี่ก็เห็นนะมีคลิปอันหนึ่งที่ในเฟซที่เขาไปช่วยหมาจรตัวหนึ่งที่ถูกมัดปาก แล้วก็ถูกมัดตีน มัดมือเสร็จแล้วก็เอาโซ่คล้องคอไว้แล้วก็ไปผูกไว้กับกลางทางด่วน ให้มันโดนแดดเผาแล้วให้มันตายแต่ว่าบังเอิญนั้น มันยังไม่หมดกรรมนะ <laughs> ก็มีคนเห็นแล้วไปช่วยมันก็ทำคลิปไปดูอย่างนั้นนะ ก็ลองคิดดูขนาดว่าเราเห็นแล้วเรายังทนไม่ได้ซึ่งคลิปเหล่านี้มันก็คือจบไปแล้ว คือมันเกิดขึ้นแล้วแล้วก็ทุกอย่างก็ดำเนินไปแล้วจบไปแล้วช่วยมาแล้วจนมาเป็นคลิปแล้ว แล้วอีกเยอะแยะเลยที่ช่วยไม่ได้ เราจะถามว่าคนมันใจมันคิดอะไรได้ยังไงเราพูดไม่ได้ เราแม้แต่ใจเราเรายังคิดไม่ได้เลยมันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมดังนั้นก็ ช่างมันแต่ว่าเอามาเป็นข้อเตือนใจว่า ถ้าเราทนไม่ได้ คนอื่นก็ทนไม่ได้ เพื่อที่เราจะได้ หลีกเลี่ยงคือคุณเลือกเอานะครับว่าคุณจะเอาอะไรพาคุณไป สองคนเนี่ย คุณเลือกเอา คุณจะเอาคนที่พาคุณไปแล้วคนนั้นเป็นคนดีหรือจะเอาคนที่พาคุณไปคนนั้นเป็นคนชั่วแล้วพาไปแต่จิตอย่างเดียว คุณต้องทิ้งร่างไว้ที่นี่ จะทิ้งเมื่อไหร่ก็แล้วแต่คุณต้องทิ้งร่างไว้แต่จิตมันจะหลุดออกไปเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยไอ้จิตตรงเนี้ยมันจะต้องไปเกาะกับไอ้สิ่งที่เราเลือก ไปเกาะ สัตว์นรกไปเกาะเปรตไปเกาะอสุรกายไปเกาะสัตว์เดรัจฉานหรือไปเกาะมนุษย์ แล้วไปเกาะมนุษย์ที่ไหนเกาะมนุษย์ ที่เขา มีวงเวียนชีวิตให้ดูว่านี่ หลังคาก็ไม่มีไปอยู่ใต้ ทางด่วน ไปอาศัยเพลิงทางด่วนอยู่หรือคุณจะไปเกาะกับมนุษย์ที่มี เป็นทายาทหมื่นล้าน มีอยู่จริงหมด มีไหมคุณได้เป็นทายาทหมื่นล้านมีไหม เด็กเกิดมาแล้วโอ้โหมันเกิดมายังไม่ทันเกิดเลยอยู่ในท้องปุ๊บเป็นไง อยู่ในท้องปุ๊บเราคุณปู่คุณย่าก็เนี่ย control หมดเลยนะจะเอาสูตินรีเวชเนี่ยส่วนตัวเลยครับมาจ้างให้สำหรับดูแล เรื่องอาหารเรื่องอะไรต่างๆที่จะทำให้ สะใภ้หมื่นล้านเนี่ย เอาหลานหมื่นล้านเนี่ยออกมาอย่างสุดยอดเลย อันนั้นก็เป็นเพราะว่า เราเลือกเอาเองไอ้สองคนเนี่ยครับ เราอาจจะได้เป็นทายาทหมื่นล้านหรือเราจะได้เป็นทายาทคนไม่มีที่หัวซุกหัวนอน อยู่ที่เราครับไม่ใช่มีใครบันดาลอย่ามาบอกเวรกรรมอะไรกูก็เวรกรรมของมึงนั่นแหละ จะเวรกรรมของใคร จะว่าบ่นอะไรไม่ได้เพราะว่ากำลังพูดอยู่นี้คือมันยังไม่เกิดเวรกรรม มันยังไม่เกิด แต่คุณมีสิทธิ์เลือกแล้วครับ สี่คนหามดูธรรมดาธรรมดานะสามคนแห่ก็ดูธรรมดาคนหนึ่งนั่งแคร่ก็ธรรมดาสองคนพาไปก็ธรรมดาแต่พอคลี่ออกมาปุ๊บมันไม่ธรรมดา มัน control เราทั้งชีวิตเลยนะครับ control เราทั้งชีวิตเลย ส่วนความดีความชั่วนะครับมันมีวิธีการที่จะไปดูว่าพระเจ้าบัญญัติว่าอะไรความดีบัญญัติอะไรความชั่วนะครับมันจะมีชื่ออย่างหนึ่งเรียกว่าบุญกิริยาวัตถุ10แล้วก็บาปกิริยาวัตถุ10สองอันเนี้ย ยกตัวอย่างอย่างเช่น ข้อที่1ใน10อย่างเนี่ยมันมีแค่10อย่างแค่นั้นครับที่ท่านจะต้องขนขวาย10อย่างชั่วหรือ10อย่างดี เอาข้อที่1การให้ทาน กับการที่จะเอาของเขานี่คือคู่กัน การรักษาศีลนี่เป็นข้อที่2กับการละเมิดศีลนี่เป็นคู่กัน การที่เป็นผัวเดียวเมียเดียวกับการที่สัมสอนนี่เป็นคู่กัน การพูดโกหกกับการพูดความจริงนี่เป็นคู่กัน การดื่มสุราการเสพติดการเอาของมึนเมาเป็นประจำกับการที่เราเองนั้น ละเว้นจากการที่เราจะไม่จะดื่มสุราละเว้นจากการที่เราจะไม่ไปข้องเกี่ยวกับของเสพติดอันนี้เป็นคู่กัน นั่นครับนี่ยกตัวอย่างนะครับตอนนี้ อยากจะรู้เพิ่มอีก5ข้อแต่นี่มันอยาก โยมเข้าไปใน Google ครับแล้วพูดกับ Google หรือพูดกับ Siri ก็ได้แต่อาตมาไม่รู้จักนะครับนี้ 2007 นะครับ ซื้อจากพิมพ์ริพาย ดังนั้นไม่รู้จักครับไม่รู้จักกับ Siri รู้จักแต่ Google นะครับอันนี้ 2007 เองนะ แต่มัน ก็เท่ากันกับอย่างที่บอกว่า 40,000 หรือ 2,700 เนี่ยมันก็เข้าไปใน Google ได้เหมือนกัน แล้วก็ให้คำตอบเดียวกัน นั้น นะครับอย่างสมมุติเราบอกว่าให้เขาเนี่ย ไปหาคำว่าบุญ10 อย่าง แล้วอ่านให้ฟังหน่อย เดี๋ยวมันก็จะไปแล้วครับไปหาแล้วก็บุญ10 อย่างประกอบไปด้วยหนึ่งการให้ทานกันเราก็ต้องรู้เราการให้ทานกับการที่จะเอานั้นมันคู่กันเขาไม่บอกนะครับบาป10 อย่างเขาไม่บอกแต่เราก็รู้อยู่โดยปริยายแล้วว่าถ้าศีลกับไม่รักษาศีลเนี่ย มันของคู่กันอย่างเงี้ย ใช่ไหมครับนั่นนะครับท่านไปหาในนั้น แต่ยังไงก็ตามมันบันทึกไว้ แล้วก็จะไปโพสต์เป็นคลิปอยู่ใน YouTube แล้วก็จะส่งคลิปเนี้ยเข้ามาที่ ไทยไลฟ์ แล้วท่านก็ไปทบทวนได้ นั่นเราไม่ต้องจดครับ เราไม่ต้องจำด้วยฟังกันเพลินๆนะเอาละเราพักกันสัก5 นาทีนะ